สวัสดีค่ะ จุ๊บค่ะ จากเพจพยาบาลฟรุ้งฟริ๊ง วันนี้จะมาใส่ถุงน่องป้องกันเส้นเลือดขอดให้ดูนะคะ ก็เพราะว่าทุกๆท่านบ่นมามากเลย ใส่ไม่ทันใส่ไปทำงานสายนู่นนี่นั่นนะคะ ใส่ยังไงให้มันเร็วๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาชมกันเลย ก็ถุงน่องคู่นี้เป็นถุงน่องของจุ๊บเองนะคะ ใส่มาประมาณ 2 ปีกว่าๆแล้วค่ะ ก็จะเป็นไซส์ M นะคะ เมื่อก่อนใส่ไซส์ S ตอนนี้อ้วนขึ้นใส่ M แล้วเนาะนะคะ เพราะว่า มันแน่นเกินแล้วก็ใส่ช้านะคะ วิธีการใส่ถุงน่องนะคะ กลับด้านก่อนค่ะ กลับด้านกลับด้าน หรือบางคนอ่ะ คือจุ๊บก็ไม่ชอบกลับด้านเนาะ คือวิธีการสอนคือให้เรากลับด้านถุงน่อง แต่จุ๊บก็ไม่ชอบนะ คือรู้สึกว่ามันช้ากว่าเดิม ใส่นี่นะคะ นี่ตัวข้างใน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เขาก็จะให้เรากลับแบบนี้ แล้วเวลาเราใส่เราก็จะใส่ใช่ปะคะ เนี่ยคือมันแน่นมาก เพราะว่ามันเป็น200เดน รุ่นนี้จุ๊บจะใส่200เดนนะคะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ขนาดใส่ให้ดูยังแน่นเลย อันนี้ใส่มา2ปีแล้วก็แน่นเวอร์วังมากอะ ขออนุญาตใช้เก้าอี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นกัน อันนี้ก็เท้าจุ๊บเห็นกันไหมอะเดี๋ยวจุ๊บตั้งกล้องให้มันต่ำลงไปนิดนึง ใส่อย่างนี้เนาะ เห็นกันไหมคะ คือจะให้นอนนั่งใส่นอนกับพื้นก็ไม่กล้าได้ แล้วก็ดึงขึ้นมา ค่อยๆดึงนะคะ ดึงดึงดึงแบบให้ตึงๆ นี่ เห็นไหมแน่นแบบ แน่นเวอร์วัง โอเคเรียบร้อยแล้ว ค่อยถอดก่อน ได้ยินเสียงบอกอ่ะ ดึงแบบดึงยากมาก อึบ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 ค่อยๆดึงนะ คือตรงรอยพับตรงนี้ห้ามให้มันพับเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เส้นเลือดเราไม่เดิน ดึงให้ตึงค่ะ ดึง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  อึบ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 ใส่เสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ มันแน่นมากเลย เห็นปะคะ เผื่อไม่เห็นเนาะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค ไม่ยากใส่สองข้าง อันนี้แป๊บเดียวเนาะ ประมาณ1วินาที ไอ้1นาทีได้ โอเคค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้ละค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวจุบตัดต่อ ตึ๊ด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  มาดูตอนใส่เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้องมาถือแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่เสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ จุ๊บจะส่องยังไงดี มันมีตัวไมโครโฟนด้วยนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ บ้านรกหน่อยนะ นี่ดูตรงขานะคะ ตรงนี้ดึงให้ตึงๆนะคะ ตรงเห็นปะโอเค ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปตัวเต็มให้ดูนะคะ ในคลิปเปิดดูได้เลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ